น้องกล้วยหอมค่ะแม่ค่ะ โอ้ หอมบอกว่านอนเศร้าเมื่อยก่อน ตรงนี้หอมคุ้นเคยมากค่ะแม่ค่ะ
ถูต้นไม้ไหม ถูถู ถู
มาถึงนอนค่ะมาถึงนอนเล่นเลยค่ะ
ต้นไม้
ค่ะวันนี้ก็พาออกมา เลาะเล่นในปางค่ะ
ถูต้นไม้นี่
อ่ะถูถูถูต้นไม้ถูต้นไม้อย่ามายืนยิ้มใส่ต้นไม้เหมือนไม่รักเด้อ
ทิ้งใส่ต้นไม้หน่อยไหม
<laughs> อาหารวันนี้หน่อยหันวันนี้หน่อย โย หอม แต่อะไรเยอะไม่ยอมห่างพ่อเลย
ขนมปัง
ในขนมปัง อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนติงติงติงตะเลตึงติงติงตะเลตึงติงติงตะเลตึงเอ๊ะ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  เต้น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 ดีๆเต้นดีๆโอ้ยหมดแต่ร้องเพลงค่ะไม่ยอมเต้นเลย จริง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 ตะลึงจริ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 งตะลึงจริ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 งตะลึงจริงจริง จริงจริงจริงตะลึงจริงจริง จริง